สวัสดีค่ะครูส้มจุลรัตน์คงสุวรรณวันนี้ครูส้มจะมาสอนทักษะเคลื่อนไหววิชาพละศึกษาเรื่องการโยนบอลใส่ตะกร้าระยะ 1 เมตรค่ะ เรามาดูวิธีการกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นโยนบอลกันก่อนนะคะ ก็จะมีตะกร้า เราจะใช้ตะกร้าอะไรก็ได้นะคะ ที่บ้านเรามี ลูกฟุตบอล เราจะใช้ขนาดไหนก็ได้ตามความเหมาะสมของนักเรียนค่ะ สำหรับระยะที่เรากำหนดไว้นะคะ คือ 1 เมตร เรามาดูวิธีการกันนะคะ ให้นักเรียนมายืนอยู่ที่จุดที่เรากำหนดไว้ใช้2มือจับลูกบอลเล็งไปที่ตะกร้า โยนบอลใส่ตะกร้า เรามาฝึกปฏิบัติกันนะคะ หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วให้นักเรียนฝึกปฏิบัติกันบ่อยๆนะคะ